ครูนกเล็กคะวันนี้พาถูกใจมาอยู่ที่ไหนคะเนี่ย
วันนี้ค่ะครูนกเล็กเนี่ยได้พาถูกใจและทุกคนค่ะ มาสักการะหลวงพ่อปากแดง ที่วัดไพศาลสถิตค่ะตำบลปากพูนอำเภอเมืองจังหวัดนครศรีธรรมราชค่ะ
แล้วทำไมหลวงพ่อต้องปากแดงด้วยอะคะ
อยากรู้ใช่ไหมคะว่าทำไมหลวงพ่อต้องปากแดง ถ้างั้นตามครูนกเล็กไปเลยค่ะไป ทำไมหลวงพ่อถึงปากแดงอะคะ
หลวงพ่อตั้งแต่สมัยอยุธยานะคะ ชาวบ้านเขาจะมีแบบเหมือนทาปากสีแดงไว้
ค่ะ
ก็เลยได้ชื่อว่าเป็นหลวงพ่อปากแดงอะค่ะ
อืม อืม
ค่ะก็จะมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์หมายถึงว่าความเชื่อทางชุมชนก็คือเหมือนกับสักการะขอเรื่องหน้าที่การงานให้สำเร็จขอเรื่องความรักให้พบเจอความรักที่ดีอะค่ะค่ะก็ไม่ไกลค่ะอยู่ใกล้ๆสนามบินนครศรีธรรมราชนี่เองก็เดินทางไม่เกิน15นาทีก็ถึงแล้วค่ะค่ะ
ค่ะ อืม อืม
จะลงเครื่องหรือก่อนกลับก็แวะมาสักการะได้ค่ะ
ค่ะหลังจากที่เราได้สักการะหลวงพ่อปากแดงที่วัดไพศาลสถิตไปเรียบร้อยแล้วนะคะเราก็มาต่อกันที่นี่เลยค่ะเราจะมาชมการทำน้ำตาลจากช่อมะพร้าวค่ะสวัสดีค่ะคุณแม่คะที่คุณแม่ถือนี่คืออะไรคะ
กระบอกใส่น้ำหวานค่ะ
ค่ะน้ำหวานที่ได้จาก
จากช่อต้นมะพร้าวค่ะ
แล้วในการที่เราจะได้น้ำตาลมะพร้าวมาเนี่ยเราต้องไปเก็บช่วงไหนหรือยังไงอะคะ
เก็บวันละ2ช่วงเวลาค่ะ ก็คือช่วงแรกก็คือช่วงตอนเช้าประมาณ4โมงเช้าค่ะ แล้วก็อีก1ช่วงก็คือช่วงบ่ายจะเป็นประมาณบ่าย4ค่ะ
ที่น้องจ๋าถือนี่ก็คือ
ก็คืออันนี้เป็นเศษเนื้อไม้ตะเคียนค่ะ ไว้สำหรับใส่ในกระบอกช่วยยับยั้งการเกิดแบคทีเรียจากน้ำหวานมะพร้าวค่ะ
เอา ทำยังไงต่อคะ
เราก็กรองเอาเนื้อไม้ตะเคียนนี่ค่ะออกจากกระบอกนะคะ โดยใส่ในแกลลอนใหญ่ๆค่ะ และจากนั้นเราก็นำมาต้มใส่กระทะแบบนี้ค่ะ อันนี้คือผลิตภัณฑ์ที่ได้ออกมาค่ะ ที่ได้จากการโซมขั้นตอนสุดท้ายก็มาหยอดลงพิมพ์ค่ะ
ค่ะ อ
มีแบบเป็นลูกเต๋าเล็กเต๋าใหญ่แล้วก็แบบถ้วยค่ะ
ืม
แล้วก็อันนี้จะเป็นแบบคาราเมลค่ะ ก่อนจะได้น้ำตาล
อืมได้เป็น
เป็นคาราเมลก่อนใช่ค่ะ
แบบคาราเมลก่อน
ส่วนตัวนี้จะเป็นลูกเต๋าเล็กค่ะ ส่วนมากจะนำไปทำขนม
นี่
เช่นขนมโคที่เป็นขนมพื้นบ้านของภาคใต้ค่ะ
อ๋อขนมโคชิมเลยโอ้หยิบชิมได้เลยนี่
ใช่
อืม ตอนนี้ครูนกเล็กกับน้องถูกใจค่ะเราก็อยู่กันที่กลุ่มความสุขชาวเลค่ะเดี๋ยวเราจะลงเรือชมอุโมงค์กงกลางแล้วก็จะไปทำกิจกรรมปล่อยปูกันค่ะ ค่ะพี่ป้อมคะตรงนี้ที่เรามาถึงนี้ก็คือ
ก็จะเป็นอุโมงค์เมซอนนะคะที่ชาวบ้านเรียกกันนะคะแต่จริงๆชื่อใหม่ก็คือนัคราพนาเลนนะคะ
อ๋อ นักคราพลาเนน
จะใช่ค่ะอุโมงค์เมซอนเนี่ยเหมือนกับเขาเปรียบเสมือนกับเหมือนความอุดมสมบูรณ์ของป่าชายเลนระบบนิเวศของป่าชายเลนนะคะก็จะเป็นที่อยู่อาศัยของสัตว์น้ำเป็นแหล่งเพาะพันธุ์สัตว์น้ำอะค่ะ
ค่ะ อืม
ค่ะก็อย่างที่เห็นนะคะก็จะเป็นต้นโกงกางนะคะโน้มเข้าหากันก็เลยเกิดเป็นอุโมงค์ทางลอดเนี่ยค่ะ
ค่ะ อันนี้เกิดจากธรรมชาติของเขาเองเลยหรือเปล่าคะ
ใช่ธรรมชาติของเขาเองเลยค่ะ
ตอนนี้นะคะเราถึงสถานที่ที่เราจะปล่อยปูกันแล้วนะคะ ก่อนอื่นเราจะต้องเอาปูออกมาใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ พอเสร็จปุ๊บเห็นไหมคะ
ฝั่งนี้ฝั่งนี้ฝั่งนี้อย่าพึ่งนะอย่าพึ่ง
นะคะ
อย่าพึ่ง
เนี่ยค่ะอย่างนี้ปล่อยแล้วนะคะ
อันนี้ปล่อยละโอ้โห
อย่างนี้ช่วยน้องเขาหน่อยก่อนก็ได้ค่ะ
ปึ๊บ ไปจ้าปล่อยในเรือ
ปล่อยในเรือ <laughs> นี่
ไปเอาไหม
เก่งมากเลย <chuckles>
วางไปสู่ภพภูมิที่ดีไม่ใช่ดียังไม่ตาย
ยังไม่ตาย
ค่ะตอนนี้เราเดินทางมาถึงตรงไหนแล้วอะคะพี่ป้อม็
ก วิสาหกิจชุมชนเกษตรสรรค์สร้างค่ะจะเป็นท่าขึ้นเรือที่หนึ่งของตำบลปากพูนนะคะเดี๋ยวมาร้อน
อันนี้คือน้ำอะไรอะคะพี่ป้อม
ๆน้ำช่อมะพร้าวมะนาวโซดาค่ะที่เราได้รับการพัฒนาสูตรจากของโครงการ GLO ในครั้งนี้ค่ะ
ค่ะ ชิมหน่อย
เป็นไงคะ
โอ้โห สดชื่นมากเลยค่ะ
ใช่ไหมคะก็จากสวนลุงแดงเมื่อเช้าที่เราไปกันมาค่ะ
ว่าสดชื่นมาก หิวแล้วอะค่ะพี่ป้อม
โอ้ ถึงเวลาแล้วค่ะก็เป็นปูทะเลอาหารทะเลสดๆนะคะเดี๋ยวเชิญรับประทานกันได้เลยค่ะค่ะ
โอ้ ไปทานข้าวกันดีกว่าค่ะ
ค่ะ
ไม่ทราบว่าทาง GLO เนี่ยได้มามีส่วนในการพัฒนาหรือต่อยอดยังไงบ้างอะคะในชุมชน
ก็จริงๆต้องขอขอบคุณโครงการดีๆครั้งนี้มากๆเลยนะคะ GLO คือเป็นจุดริเริ่มความคิดสร้างสรรค์เลยก็ว่าได้ค่ะจากของที่มีอยู่เดิมเนี่ยภูมิปัญญาเดิมๆเนี่ยตั้งแต่เช้าจนถึงตอนนี้เราได้เห็นความเปลี่ยนแปลงอย่างชัดเจนมากค่ะจากภูมิปัญญาเดิมการทำน้ำตาลมะพร้าวเดิมหรือว่า
อืม ค่ะ
อาหารแปรรูปอื่นๆเนี่ยเราต่อยอดเป็นพัฒนาที่แบบเหมือนทันสมัยขึ้นตอบโจทย์ได้สำหรับนักท่องเที่ยวกลุ่มใหม่ขึ้นก็รู้สึกว่ามันเป็นไอเดียที่ดีที่จะต่อยอดต่อไปในอนาคตได้ค่ะแล้วก็เป็นสิ่งที่สามารถพลิกภูมิปัญญาเดิมให้มันเป็นสิ่งใหม่ได้นะคะ
อืม ค่ะ อืม อย่างยกตัวอย่างอย่างเช่นตอนที่เราไปสวนลุงแดงใช่ไหมคะเรื่องน้ำตาลช่อมะพร้าวจากเดิมเนี่ยคือเป็นน้ำตาลแบบอย่างนี้
ค่ะ ใช่ค่ะ
ค่ะแล้วเราก็มาต่อยอด
ก็จะเป็นน้ำเชื่อมคาราเมลนะคะตัวใหม่ที่อาจารย์ได้มาคิดแล้วก็ยังมีน้ำช่อมะพร้าวมะนาวโซดานะคะ
ค่ะ
แล้วก็ยังมีตัวของทานเล่นก็ใส่ใช่ก็จะเป็นคอนเฟกอะค่ะที่จะมาใส่พวกน้ำตาลมะพร้าวเข้าไปแทนที่จะเป็นน้ำตาลธรรมดาอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็จะได้กลิ่นหอม
คอนเฟลกใช่ไหมคะ อืม แล้วทางด้านนี้ก็เป็นเชือก
ค่ะก็ จะเป็นเชือกกิจกรรมของเกษตรสรรค์สร้างอะค่ะที่เราจะทำจากเชือกมัดปูตรงนี้
ที่เราได้ทำเวิร์กช็อปไปแล้วใช่ไหมคะการเวิร์กช็อปทำเชือกกล้วย
ใช่ใช่ค่ะ
เรามันก็อยู่ในหนึ่งในกิจกรรมของชุมชนอยู่แล้วใช่ไหมคะ
กิจกรรมใช่ค่ะ ใช่ค่ะใช่ค่ะก็สามารถมาเรียนรู้แล้วก็ฝึกไปเป็นอาชีพได้เช่นกันนะคะ
เข้ามาเรียนรู้แล้วก็มาท่องเที่ยวในชุมชนเนี่ยสามารถติดต่อได้ทางไหนบ้างคะ
ก็ มีเพจนะคะเรามีเพจชื่อวิสาหกิจชุมชนเกษตรสรรค์สร้างหรือจะโทรหาติดต่อประสานงานโดยที่ป้อมโดยตรงก็ได้ค่ะไม่ว่าจะเป็นท่องเที่ยวชุมชนหรือกิจกรรมเวิร์กช็อปหรือว่ารับประทานอาหารเป็นอาหารพื้นบ้านของชุมชนนะคะก็เบอร์โทรนะคะ 0987952489 ค่ะ
ใครที่อยากจะมาท่องเที่ยวสัมผัสวิถีชีวิตของชุมชนก็สามารถติดต่อกันมาได้เลยนะคะ วันนี้ก็ต้องขอขอบคุณสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาล ที่ได้จัดทำโครงการสลากสรรสร้างเพื่อชุมชนปีที่ 7 สนับสนุนให้คนรุ่นใหม่ได้มีอาชีพอย่างยั่งยืน และภาคภูมิใจในอัตลักษณ์ของชุมชนในท้องถิ่นค่ะ วันนี้ครูนกเล็ก พี่ป้อม และน้องถูกใจลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบายค่ะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ